สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 25 มกราคม 2565 นะมาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าวัน นี้นะถ้าดูวิเคราะห์ของวันที่ 24 เนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ย เซ็ตยังเป็นแนวโน้มขาลงนะตอนนี้ก็ลงมาจริงนะลบไป 12 จุดนะครับก็ลงมาที่ แนวรับสำคัญนะที่ 1,640 นั่นแหละนะ 1,640 ถ้ารับไม่อยู่นะก็ ร่วง ต่อนะครับถ้ารับไม่อยู่ก็ร่วงต่อนะสำหรับพรุ่งนี้นะซึ่งมีโอกาสลงต่อด้วยนะอ้างอิงจากสีแดงของไฮเกนาชินะก็มีแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,632 หรือว่าเลขกลมๆก็ 1,630 นะ 1,630 ก็ประมาณเนี้ยนะก็มีโอกาสลงต่อนะครับ ยังเป็นสีแดงฉานอยู่นะ ก็ดูหุ้นในมือด้วยความระมัดระวังนะครับโอเค เรามาดูหุ้นรายตัวกันนะ ตัวนี้EA นะ EA ก็ มีขนาด EA บวกมา 3% กว่านะแบกเซ็ตไม่ได้นะแบกเซ็ตไม่ได้นะครับแต่ก็น่าสนใจนะ EA ตัวนี้ ถ้า สามารถนะ ยืนเหนือ100 บาทได้นะก็จะเป็น2เขียวนะสำหรับตัว EA ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่91บาท50 สตางค์นะ ก็แข็งนะแข็งนะเซ็ตลงมาตั้งเยอะพวกยังไม่ยอมลงเลยสำหรับตัว EA นะใช้ได้นะครับใช้ได้ ถัดไป CPO เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ ตอนนี้ ผมให้แนวรับใกล้ๆแล้วกันตรงนี้57บาท75 สตางค์เป็นแนวรับนะ57บาท75 สตางค์เป็นแนวรับใกล้ๆนะ ส่วนตัวผมถ้าแบบ play safe นะ รอ play safe เนี่ยเรารอมา รับตรงนี้56บาท50หรือ53บาท50นะสำหรับตัว CPO เนาะ ก็อย่างที่บอกนะ มีคนรอรับเพียบเลยตรงนี้นะ56บาท50 สตางค์เนี่ยลงมาเถอะนะ แต่ว่าคนที่เพิ่งเข้าซื้อไปก็วาง stop loss ไว้ที่57บาท75 สตางค์นะ57บาท75 สตางค์ ถัดไป GPSC เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ว่าย่อลงมาที่แนวรับสำคัญละ80บาท50 สตางค์หลุดไม่ดีนะหลุดไม่ดีเห็นไหมถ้าไฮเกนาชีเปลี่ยนสีเนี่ยดูไม่ดีนะดูไม่ดีนะครับ เพราะนั้นก็ จับตาดูดี80บาท50 สตางค์ถ้าหลุด พิจารณาขายออกก่อนก็ได้นะขายออกก่อนก็ได้นะครับสำหรับตัว GPSC ถามว่ามีจังหวะให้รับหรือยังยังนะยังไม่มีจังหวะให้รับนะ ยังไม่มีจังหวะให้รับ รอดู 80 บาท 50 สตางค์ 75 บาท แถวๆนี้นะ ถัดไป IVL ร่วงทุกตัวนะ วันนี้เปิดมา เท่าไหร่ 4 ตัวแล้วร่วงไป 3 แล้วนะ คือหมายถึงว่าไฮเกนนะ แต่ว่ามันก็บวกอยู่นั่นแหละ ถ้าอ้างอิงจากเป็นราคา ของ candle นะมันก็บวกนะ แต่ไฮเกนนี่ก็ ยังเป็นสีแดงอยู่นะ ไฮเกนมันจะไม่ทำให้เราหลงแนวโน้มนะ ตอนนี้มันยังย่อยังไม่จบนะครับ ยังย่อไม่จบ เพราะว่า มันยังไม่เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนั่นเองนะ IVL ก็คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 44 บาท 44 บาทนะ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็ รอก่อน อย่าเพิ่งเข้าซื้อเขานะครับ รอดูบริเวณ 43 บาท 44 บาทตรงนี้นะ ว่าถ้าลงมาปุ๊บแล้วมี 2 เขียวหรือเปล่านะครับ หรือถ้ามันทะลุ 50 บาท เราก็ตามไป เพราะว่า 50 บาทนี่เป็น แนวนะเป็นไง double top ไหม double top ไหม แบบนี้เปล่า คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกมั้งนะ นะครับ ก็รอดู 44 ห้ามหลุดแล้วกันนะครับ ถัดไป กราฟยังเป็นสีแดงอยู่นะ HA ยังเป็นสีแดงอยู่ก็ โอเค คนที่ยังไม่ได้ขายก็ถือต่อไปได้แหละ ก็วาง stop loss ไว้ที่ 48 บาท นะ แนวต้านก็อยู่ที่ 52 บาท 75 สตางค์ ยังไม่มีสัญญาณ 2 เขียวนะ ถ้ายังไม่มี 2 เขียวก็รอก่อนนะสำหรับตัว กราฟนะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ถัดไป True เป็น sideway up นะครับ เป็น sideway up เนาะ ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ที่ 45 4 บาท 50 สตางค์4 บาท 50 สตางค์แนวต้านก็4 บาท 90 นะ รอนะ รอตามอย่างเดียวกัน การที่มันทะลุเนี่ย การที่มัน sideway แสดงว่ามันสะสมของอยู่ สะสมของอยู่ของยังไม่พอนะ เห็นไหม ถ้าของยังไม่พอ ก็สะสมไปก่อน ปึ๊บแต่ว่าถ้าพอแล้วเนี่ยนู่นเลยนะ5 บาท 78เลยนะ6 บาท 80เลยนะแนวต้านนะ สำหรับตัว True นะครับ ถัดไป TU เป็นแนวโน้ม sideway มากตัวนี้ TU โอ้โหแต่ว่า HA เปลี่ยนสีไงเปลี่ยนสีไงกลับมาเป็นสีเขียว นะกลับมาเป็นสีเขียวเลยวันนี้ ถ้าจะเป็น2เขียวต้อง 20 บาท 60 สตางค์20 บาท 60 สตางค์ก็จะกลายเป็น 2 เขียวนะ กรอบก็อยู่ที่ 20 บาท 90 กับ 19 บาท 20 นี่แหละถ้าทะลุได้ก็ไปต่อได้นะ สำหรับตัว TU รอ 2 เขียวนะ sideway ถ้าใครจะเทรดก็อ้าวลองดูนะ 20 บาท 60 มันถึงจะเป็น 2 เขียวนะครับ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ 19 บาท 20 สตางค์ ตัวถัดไป Advance ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ 1 เขียวมาแล้ว 1 เขียวมาแล้วนะ1 เขียวมาแล้ว ก็ต้อง 226 บาทจะเป็น 2 เขียวนะ 226 บาทจะเป็น 2 เขียวนะสำหรับตัว Advance ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 215 บาท แนวต้านก็ 232 นะ ถัดไป PTTGC เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงนะ คนที่มีของก็นี่แหละ ถ้ายังไม่ขายก็อย่าให้หลุด 55 บาท 50 สตางค์หรือ 54 บาท 25 สตางค์นะ ส่วนคนที่ยังไม่มีของเนี่ยเราก็รอแถวๆนี้แหละ มัน sideway มานานไง sideway ตรงเนี้ยมานานนะ แล้วก็รอดูตรงนี้เลย รอดูที่bottom มันเลยนะ buy on dip นะ 54 บาท 25 สตางค์54 บาท 25 สตางค์ รอตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่มีของก็สู้ๆนะ สู้ๆแล้วกัน นะ ตัวสุดท้าย NCH นะครับ NCH ก็ บวกมา 7.57% พร้อมกับ volume ล้นหลามนะ พร้อมกับ volume ล้นหลามเลยนะ แบบ เนี่ย เฉลี่ย 10 วันนี้ซื้อขาย 44 ล้านหุ้นนะครับ วันนี้วันเดียวล่อไปสัก 130 ล้านเลยนะ มาพร้อม volume นะครับ มาพร้อม volume ก็เขียวแรกด้วยนะ ถ้าจะเป็น 2 เขียวก็ต้อง 2 บาท 4 สตางค์2 บาท 4 สตางค์จะเป็น 2 เขียวนะ ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่1บาท 81 นะครับ1บาท 81ก็น่าสนใจนะ มาพร้อม volume นี่ใช้ได้นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว เห็นไหมเซตอันนี้ดูยุ่งเหยิงเลยนะถ้า ดู time frame ใหญ่เนี่ยเห็นไหม time frame day ยังย่อไม่จบนะ มันก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแหละ แต่ว่ามันยังย่อไม่จบนะครับ เพราะว่า HA ยังไม่ได้เปลี่ยนสีเนาะ time frame day ยังไม่เปลี่ยนสี แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนลงนะ อ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โห นะ อย่าให้หลุดแล้วกัน อย่าให้หลุดตรงนี้แล้วกัน 1,635 ถ้าหลุดก็ดูไม่ดีนะหลุดก็ดูไม่ดีนะครับ ใน time frame ชั่วโมง ก็เป็นขาลงชัดเจนนะชัดเจน นะครับ มีแนวรับอยู่ที่นี่แหละ 1,632 นะ 1,632 แนวรับถัดไปนะ ถ้า 1,640 รับไม่อยู่ก็ ดูหุ้นในมือดีๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการลงทุนนะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ กดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับ ก็จะมีการบ้านหุ้นให้เล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ค่าคอมแบบ VIP ก็ สามารถกด กรอกข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ จะได้ค่าคอมแบบ เบาๆไปราคาเบาๆไป 0.08% นะ 0.08% นะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ